ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เก้าสี่ เก้าสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้ะ ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย ปกติ สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า